ได้ยินเสียงแล้ว ข้างหลังดิฉันเป็นตลาดขนมปังกลางหมู่บ้านสวนไผ่ล้อมนะคะ แถวแถวอบตช้างเผือกค่ะ มีชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะทยอยกันมาซื้อขนมปังสดๆ กันทุกวันเสาร์เลยค่ะ ไปเลย ว้าว ขนมปังฝรั่งเศสก้อนใหญ่ๆเต็มเลยค่ะ เขาบอกว่าที่นี่มีครัวซองอร่อยไปดูกัน โอ้มีแบนโอรี
Good morning.
ครัวซองแต่ว่าเป็นช็อกโกแลต นี่ช็อกโกแลตแล้วก็อันนี้ค่ะอัลมอนด์เนี่ยของโปรด สวัสดีค่ะนี่คุณออยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านที่นี่
ก็พอดีแฟนเขามีประสบการณ์ด้านนี้อย่างเงี้ยเนาะพอดีเคยเปิดร้านที่สกอตแลนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอเขาย้ายมาอยู่ที่นี่เราก็เลยโอเคตัดสินใจก็อย่างที่เห็นค่ะส่วนมากก็เป็นสไตล์ของฝรั่งเศสเนาะ ก็จะเป็นลักษณะของพวก เขาเรียกไงอะก็มีแบบทั้งแป้งของบ้านเราทั้งแป้งที่นำเข้าจากฝรั่งเศสก็คือให้มันเหมือนใกล้เคียงกับของทางเมืองนอกเขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือของเราแบบเขาเรียกว่าไงอะก็ไม่มี chemical อะไรอย่างเงี้ยคือพวกยีสต์อะไรพวกนี้หมักกันเองอะไรเองหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะอืม
คนไทยก็คงอยากจะมาที่นี่อยากให้คุณออยเชิญชวนคนไทยหน่อยนะคะว่ามีขายวันไหนยังไงอะค่ะ
อ๋อค่ะก็ต้องว่าถ้าเป็น ลักษณะนี้เนาะเป็นลักษณะของแบบมานั่งทานชิลๆคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีที่บ้านสวนไผ่ล้อมนะคะเช้าทุกวันเสาร์ก็ประมาณ8:30เนี่ยค่ะก็แต่ว่าจนถึงนี่ก็ถึงหมดแล้วหมดเลยอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็แล้วก็จดแต่ว่าถ้าสมมติว่ามาไม่ได้เนี่ยก็พี่ก็จะมีร้านอยู่ตรงที่ตรงหนองหอยไปตรงสี่แยกหนองหอยเขาเรียกว่าตรงหลังธนาคารกรุงไทยอะค่ะหลังธนาคารกรุงไทยไปประมาณสัก5 เมตรเองหมู่บ้านสิริวัฒนาก็แวะไปที่นู่นก็ได้นะจะมีทุกวันก็ลักษณะนี้เหมือนกันเงี้ยค่ะอืม
ต้องรีบมาแต่เช้านะคะเพราะถ้ามาสายอะมีสิทธิ์หมดค่ะ